เป็นวัยรุ่นไม่ชอบเลี้ยงหมาเลยนะครับหมานี่ไม่ชอบนะครับ เพราะว่าเหมือนกับมันน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พออายุมากขึ้นมันเปลี่ยนความคิดหมาเป็นมีหมาเป็นเพื่อนนะครับไปไหนมาไหนก็ห่วงใยมันก็ถือว่าเป็นคนเรานี่มันสามารถจะเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนชีวิตของเราได้บางส่วนเหมือนกันเพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้แต่อาจจะจบทางปศุสัตว์เอามาเพาะ ลูกสุนัขขายมันก็ไม่แน่อาจจะสร้างรายได้ถ้าพันธุ์ที่ถูกใจพันธุ์ที่สวยงามพันธุ์ที่หายากพ่อแม่พันธุ์มันจะแพงหน่อยแต่รุ่นลูกเนี่ยมันจะง่ายนะครับ แล้วก็แมวนะครับจะขายถ้าโชคดีหน่อยก็มีทุนหน่อยขายอาหารแมวต่อเลยก็ได้นะครับเพราะแมวสมัยใหม่แมวรุ่นใหม่คนเอาไปเลี้ยงเขาซื้ออาหารเม็ดให้ทานนะครับเขาจะไม่ใช่ว่าทำแบบเดิมนะครับการใช้อาหารเม็ดนี่มันเขาบอกว่ามันสะดวกนะครับแม้แต่ลูกหมาเหมือนกันนะครับอาหารเม็ดนี่ถือว่าเป็นอาหารที่มีความต้องการ เดี๋ยวนี้ครับในตลาดก็เขาก็ยังซื้อขายกันเพราะคนเลี้ยงเยอะ ปริมาณความต้องการอาหารก็มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดนะครับที่เสริมเพิ่มเข้าไปนะครับไม่รู้ว่า มันอาจจะตรงใจคนบ้างไม่ตรงใจบ้างแต่บางคนมันก็ไม่แน่ครับบางทีคนที่ชอบคนที่ มีความพรสวรรค์มีความสามารถในเรื่องการเพาะพันธุ์สัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นแม้แต่สุกหมูนะครับหมูป่าเนี่ยเขายังมีเพาะลูกขายเลยนะครับมีนะครับเห็นป้ายติดไว้บางทีเคยไปถามซื้อเหมือนกันบางทียังบางคนจองหมดแล้วอะไรก็มีนะครับยังมีไก่งวงไก่ฟ้านะครับ ไก่เตี้ยอะไรนะครับมียังมีนะครับแต่ว่าเขาก็ขายได้นะครับก็แสดงว่าธุรกิจบางธุรกิจเราอาจจะมองไม่เห็น ธุรกิจแบบนี้ต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับถ้าเป็นที่เราอยู่ตามชนบทนะครับ เราอยู่มีพื้นที่มากพอเนี่ยเราอาจจะสามารถทำได้สะดวกนะครับเพราะว่าความต้องการในตลาดมันก็ยังมีอยู่ครับจะไปสถาน ตลาดนัดนี่ยังเจอนะครับยังมีคนเอาสุนัขไปขายเอาแมวเอาลูกแมวไปขายนะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นรายได้เสริมแต่คนที่เลี้ยงก็รู้จักนะครับบางทีส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่ หัวไวใจสู้นะครับแล้วเป็นคนรักสัตว์ แล้วก็ มีความคิดสร้างสรรค์เราอาจจะมันพื้นที่เราน้อยเราเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไม่ได้ เราเอาไปเพาะแมวขายเพาะลูกหมาขายเนี่ยบางทีก็สร้างรายได้เหมือนกันแต่ก็อย่าลืมนะครับถ้ามีมากเกินไปดูแลไม่ดี นะครับดูแลของไม่ดีเขาอยู่กับเราหลายปีนะครับปัญหาก็จะตามมาเหมือนกันในสังคมนะครับมันอาจจะมีแมวจรจัดหมาจรจัดไปสร้างปัญหาให้คนอื่นมันต้องตึกตองดูเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าซื้อตอนมันเล็กมันเป็นเด็กมันน่ารักนะครับพอมันแก่ตัวมามันก็ไม่น่ารักเราก็อาจจะ ทิ้งไปหรือว่าอะไรไปก็นี้ก็สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเลี้ยงก็เข้าใจรักถ้าเรามีพื้นที่พอ เราเลี้ยงแล้วสบายใจเลี้ยงแล้วมีความสุขนี่เราเลี้ยงได้นะครับแต่ว่าต้องให้อยู่ในอาณาบริเวณมีการทำกรงให้อยู่นะครับพาไปออกกำลังกายก็จูงไปนะครับไม่ใช่เอาไปวิ่งแล้วมันโดนรถเฉี่ยวชนนี่มันอาจจะไม่คุ้มค่านะครับเพราะว่าอย่างน้อยต้นทุนที่ผลิตมันก็มากพอนะครับครับรายการรอบบ้านเมืองหนองบัวก็พบกัน กับผมสุชัยสมุนนายครับทุกวันพุธและวันจันทร์ด้วยนะครับวันอื่นก็หมุนเวียนมาทำหน้าที่ว่าคุณมานาชัยคุณศักดาและคุณธนพัฒน์ครับเป็นช่วงท้ายรายการนะครับคงพบกันใหม่ในวันจันทร์แล้วก็วัน วันพุธหน้านะครับ วันนี้ผมสุวรรณชัยสิริหมู่ก็ขอลาไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันวันจันทร์และก็ วันพุธวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ